แต่ถ้าลูกอ่อนกว่านี้เสี้ยนเขาก็จะน้อยลงนะคะ นี่ลูกแก่เลยออกเหลืองๆแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับปูเป้แม่บ้าน UK อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูทานเล่นค่ะ เราได้มะกอกน้ำมานะคะ ก็บางคนส่วนมากก็จะชอบทานกับพริกเกลือนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำตำมะกอกน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาจัดการกับมะกอกน้ำเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกแล้วก็สับเป็นชิ้นสำหรับตำก่อนนะคะ มะกอกน้ำนี้มาจากไทยนะคะ ก็จะมีลูกไม่สวยบ้างนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราปอกเสร็จแล้วเราก็จะมาสับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้ตำง่ายค่ะ ก็สับเหมือนเราสับมะละกอนี่เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอสับให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีค่ะ ส่วนที่เราจะเครื่องปรุงที่เราจะใส่ตำก็เหมือนตำส้มตำทั่วไปนะคะ แต่วันนี้เราจะเพิ่มกุ้งแห้งเข้าไปค่ะ แล้วก็นี่ก็คือมะกอกน้ำที่เราสับเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกสดค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็น้ำตาล ผงชูรสนะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เครื่องปรุงเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะคะ พริกสดค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแค่ไหน ค่ะ มะกอกน้ำก็ใส่ลงไปนะคะ น้ำตาลค่ะ ก็ตามชอบค่ะ หวานมากหวานน้อยนะคะ ค่ะ ก็ตามเหมาะสมค่ะ ค่ะ ก็พอประมาณค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ วันนี้เราใช้ปลาร้าต้มนะคะ ปลาร้านี้เราก็ชิมดูนะคะ ปลาร้าเราที่ใช้นี่รสชาติเค็มมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก่อนที่เราจะปรุงเครื่องปรุงอื่นนะคะ จากนั้นใส่กุ้งแห้งค่ะ ชิมรสตามชอบนะคะ เรามาชิมรสค่ะ อร่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟนะคะ ใส่จานเลยค่ะร้อยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะตำมะกอกน้ำลองทำทานกันดูค่ะ รับรองจะติดใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย